พี่คิงนะครับ TheBatKong ก็ skill นี้คือ Light Finger นะครับ เป็น skill แบบ Reload เอส เอ็ม จี ครับ เนี่ย Ammo Reload ครับ เป็น skill ที่เปลี่ยนเป็นลูกลูกกระสุนไวครับ reload ไว ก็เนี่ยเหมาะกับเนี่ยคล้ายกับ เอส เอ็ม จี นะครับ เป็นแบบจะไว แต่ว่ามันมันได้แค่ เอส เอ็ม จี แต่ว่าพกอะปืนปืนพกอะมันไม่ได้ reload ไวนะ skill Light Finger เพราะพกอะอย่างถ้าเกิด tactical อะมันจะแบบว่า มันจะ reload อะแค่แบบ tactical มันจะ pistol มันจะดาวมันจะ reload อะแค่สองวิ มันไวอยู่แล้ว ส่วนปืนพกอีกปืนหนึ่งคือ Shadow Tracker ก็คือมัน reload วิหนึ่ง พี่คิงลองลองลองอัพ skill Light Finger แล้วมันก็ไม่ได้เร็วขึ้น มันได้แค่ เอส เอ็ม จี ได้แค่ Twin เนี่ยได้แค่ Twin แบบปืน เอส เอ็ม จี อ่ะไม่ใช่ปืนพกอ่ะ มันได้ไม่ได้แค่ปืนนี้กับ skill Light Finger นะครับจาก reload อ่ะจากจากสามวิ ถ้าเราอัพ skill นี้ Light Finger คือจาก reload สามวิจะกลายเป็นหนึ่งหนึ่งวิ ก็คือเป็น skill ที่ดีนะ ถ้าเกิดใครเล่น เอส เอ็ม จี อ่ะอย่าง Twin เนี่ยอย่างพี่คิงเล่นใช่ไหมเนี่ย เนี่ยจากสามวิจะเป็นเหลือหนึ่งวิคอยดูนะครับ เนี่ย วิหนึ่งเสร็จแล้ว เนี่ย วิเดียว เสร็จแล้ว เนี่ยเนี่ย skill Light Finger เนี่ยวิเดียว เห็นไหมครับ วิเดียว ปกติมันสามวินะครับ เนี่ย วิเดียว เห็นไหมครับ ให้ดูอีกที จากสามวิเหลือหนึ่งวิเนี่ยสำหรับเกมนี้หรือว่าโคตรไวฟืบหนึ่งเสร็จเนี่ยหนึ่งวิ ก็โอเคนะครับสำหรับ skill นี้ โอเคครับ